สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีนะที่ไม่ตายอ่ะ เห็นชุดนี้ทีไร รู้สึกจิตใจไม่สงบเลย
มัน
เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆ
มันเหลือตัวสีดำ
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
ได้เป็น ใช่เลย
เฮีย ถ้าเกิดแม่งยังยืนสู้กันอีกสักนิดนี่บอกเลยว่ากระสุนลูกซองกูนี่หมดแม็กแน่นอนไอ้เหี้ย ก็ดูเอาไอ้เหี้ยแม่ง ไล่ยิงมาตั้งแต่ตรงนู้นไอ้เหี้ยกว่าจะตายได้ให้ตายเหอะ มึงจะเก่งไปไหน
นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา
กว่าจะมาได้เนาะ ไม่รู้หรอกว่าคนรอเขา ลำบากใจอ่ะ ไหนๆก็มาละ งั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเลยละกัน
สวัสดีครับสุดสวย
กูเป็นผู้ชาย มึงเป็นผู้ชายเหรอ ยิงแม่งเลยสัส มึงจะหนีไปไหนโดดลงน้ำเหรอ เจอกูแน่ กูโดดตามมึงเลยอยู่ไหนวะ อยู่นั่นเหรอ ไม่ปล่อยให้รอดหรอกนะสัสเป็นผู้ชายเหรอฮะไม่ปล่อยให้รอดหรอกนะ มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะฮะถามหน่อยมึงกล้าทำร้ายผู้หญิงในตีกูเหรอ ซ้ำแม่งเลยสัส ชุบผู้หญิงก่อน
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบสนใจให้นิดนิดแต่ดูเธอช่างเฉยเมย
อะไรเนี่ยแอบมองกูเหรอลงไปคุยกับรากมองไปฮะ มองกูนักใช่ไหม หลายคนอาจจะงงว่าทำไมผมถึงต้องเข้ามาดาวโง่ๆในกลางดงตีนด้วย ซึ่งผมนั้นก็เป็นคนมีเหตุผลพอเข้ามาเพื่อล่อให้ศัตรูนั้นทำการยิงผมคนเดียว แล้วก็ให้เพื่อนที่เหลืออีก3คน
First blood.
ไล่ยิงศัตรูทีละคน และนี่คือแผนของผม เห็นไหมครับ แผน 200 IQ ถึงจะดาวแต่ก็ชนะได้ เคยได้ยินไหม เสีย1ได้ถึง3
มันก็น่าสนุกเหมือนกันนะ เป็นทุกคนไง
นี่นาย นายจะไปไหนอ่ะ ฉันจะไปหาแฟนของฉัน นายจะไปหาแฟนไงนายงั้นเหรอ ฉันไม่ให้นายได้ไปหรอกนะ
Blood.
คุณตายไปซะ
มาพร้อม
จังหวะนี้ผมจะกระโดดออกไปเพื่อล่อศัตรูให้ศัตรูนั้นออกมายิง แล้วผมก็จะโดดเข้ามาเหมือนเดิม แล้วก็ให้เพื่อนยิงศัตรู เห็นไหมครับ ศัตรูกระโดดออกมาจริงด้วย ที่เหลือก็ฝากด้วยนะเพื่อน เป็นไง แผนของผม
โอ้ยเหี้ย
Double kill.
นี่ตัวผม <laughs> กำลังทำอะไรอยู่ ใครก็ได้บอกหน่อย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
อยู่รวมกันไว้
สวัสดีนะครับวัยรุ่น
กูก็ว่ากูเล็งตรงหัวนะ
First blood.
เฮ้ย เป้ามันก็ตรงหัวนะ ไม่เบี้ยวด้วย ทำไมมันไม่มี damage วะ อ้าว ดาวอยู่ข้างบนดันไม่ชอบ ดันชอบมาดาวข้างล่างซะได้ รู้จักพลังแห่งพวกพ้องไหมจ๊ะ ยิงยังไงก็ไม่ตายเนี่ย ดูเลือดดิ นัดเดียวกูก็ฆ่าไม่ตายอยู่ดี ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ เดี๋ยวผมอาจจะไปทำ เดี๋ยวผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย แต่ผมอาจจะไม่ตอบ <laughs> ครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับ บายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณ